ะ
สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย เอ่อก็วันนี้ผมอยากจะมาแสดงความคิดเห็นหน่อยนะครับ ก็วันนี้เห็นราคา Bitcoin ก็กำลังพุ่งขึ้นอยู่นะ แต่ว่า เอ่อเราจะเห็นว่าพวก Altcoin ต่างๆเนี่ย ดูเหมือนว่าจะจะยังไม่ได้ ทำ performance หรือว่าพุ่งขึ้น เอ่อมากเท่ากับ Bitcoin นะ ซึ่งจริงๆ ตอนนี้ก็เริ่มพุ่งขึ้นแล้วนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับข้อมูลในอดีตที่ผ่านมา เช่นตอนปีสองตอน cycle ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยช่วงที่ Bitcoin ขึ้น ขึ้นจากเลเวลประมาณหมื่นจะไปถึง สองหมื่นเนี่ยหมื่นไปเป็นหมื่นสามหมื่นห้าแล้วไปถึงสองหมื่นเนี่ยช่วงนั้นเนี่ย Bitcoin เนี่ยถือว่าขึ้นตามตาม Bitcoin เยอะมากนะครับขึ้นแบบให้ return กว่า Bitcoin ใน on the way up เนี่ย ขึ้นเยอะกว่า Bitcoin อีกด้วยซ้ำนะแต่ว่า ครั้งเนี่ย ไม่ไม่เห็นความ ร้อนแรงของ altcoin นะเทียบกับเทียบกับเมื่อเมื่ออดีตที่ผ่านมานะวันนี้ผมเลย อยากจะลองมาแชร์ข้อมูลหน่อยนะว่ามันมันเป็นเพราะอะไรนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเหตุผลแรกนะเหตุผลแรกก็คงเป็นเป็นเพราะ Bitcoin นี่แหละเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าเงินเงินทุนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไหลเข้า Bitcoin ก่อนนะครับไหลเข้าตัว Market Cap ที่สูงที่สุดก่อนก็คือตัว Bitcoin นะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินบริษัทต่างๆหรือว่าประเทศต่างๆก็เข้ามา Bitcoin นะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติที่เราเห็นกันอยู่แล้วว่า Bitcoin ขึ้นก่อนแล้วก็จะเป็น Altcoin นะแต่ว่าครั้งเนี้ยเราจะเห็นว่า Altcoin เนี่ยไม่ได้ทำ performance ได้ดีเหมือนอดีตที่ผ่านมานะตาม Bitcoin นะไม่ได้ทำ performance ไล่ตาม Bitcoin ได้ได้ดีกว่าในอดีตที่ผ่านมานะ วันนี้ผมเลยอยากจะลองมาแชร์ข้อมูลหน่อยว่าเป็นเพราะอะไรนะ ซึ่งก่อนอื่นลองดูราคา Bitcoin ก่อนนะราคา Bitcoin ตอนนี้ก็ วิ่งอยู่ประมาณสี่ โทษทีประมาณดูราคา Bitcoin วิ่งอยู่ประมาณ ห้าหมื่นสี่นะห้าหมื่นสี่ถึงประมาณ ประมาณห้าหมื่นห้านะครับประมาณห้าหมื่นห้าซึ่งจริงๆเมื่อเช้าก็อยู่ประมาณห้าหมื่นห้านะ เอ่อซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย หลายๆ indicator นะครับหลายๆ indicator หรือแม้แต่ผมเจอในเว็บของ Forbes เนี่ยเขาก็ออกมามีบทความออกมานะว่า เอ่อ Bitcoin ยังจะขึ้นไปได้ต่อนะถึงแม้ราคาเมื่อเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจะจะเกินไปที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่งใน article เนี่ยเขาก็ให้เหตุผลไว้ หลายเหตุผลเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Bitcoin Future Open Interest ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับและ มีปริมาณ volume ที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้แต่จะเป็น Corporation Supercharged Long Position นะครับพวก Corporation พวกสถาบันการเงินพวกบริษัทก็เข้ามา เข้ามาเก็บ Bitcoin มากขึ้นนะครับเพราะเขารู้ว่าราคามันจะขึ้นไปมากกว่านี้นะ เอ่อ hedge fund นะครับ hedge fund กองทุน hedge fund ต่างๆก็บอกว่า เอ่อ bear market เนี่ยไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะใช่ช่วงเวลาที่จะมา short นะเพราะที่จะมา short นะเพราะว่าไม่ไม่ไม่น่าจะช่วงเวลาที่เป็นเอ่อ bear market ของตัว Bitcoin นะครับ หรือแม้แต่ commercial trader นะครับคนที่เทรดมากยิ่งคนคนที่เทรด Bitcoin แล้วก็ Ethereum เนี่ยมีมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลต่างๆนะที่ Forbes เขา ให้เหตุผลว่าทำไม ราคา Bitcoin นั้น มีแต่จะเพิ่มขึ้นไปอยู่นะตอนนี้ซึ่ง นี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่เงินสถาบันหรือว่าเงินต่างๆก็ไหลเข้า Bitcoin แล้วทำให้ตัว Altcoin เนี่ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้วิ่งขึ้นไปนะครับซึ่ง เราอาจจะเห็นการ ย่อตัวการขดของ Bitcoin ในอีก week หรือสอง week ข้างหน้านะครับแล้วก็ทำให้เงินไหลเข้า Altcoin มากขึ้นนะครับ แต่ว่า มีมีอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ที่ผมอยากจะแชร์ให้ดูนะผมคิดว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ <coughs> Altcoin ตัวอื่นๆเนี่ยราคานิ่งๆอยู่นะตอนนี้ เหตุผลที่ว่านี้อาจจะมาจากตัวนี้ก็ได้ตัว Shiba Coin นะ เราจะเห็นว่า Altcoin อื่นเนี่ยจริงๆก็เพิ่งจะเพิ่งจะ วิ่งขึ้นนะแต่ว่าในช่วงเมื่อวานหรือว่าหรือแม้แต่ตอนนี้เองจะเห็นว่ามี coin ตัวหนึ่งที่ พุ่งขึ้นเกินคนอื่นไปเยอะเลยนะก็คือตัว Shiba Coin นะครับ ตัว Shiba Coin นะครับ ซึ่งตัว Shiba Coin เนี่ยถ้าเราจะดู ในรอบไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย มันขึ้นมาตั้งประมาณ ลองวัดดูนะมันขึ้นมาเยอะเลยนะ ประมาณสามร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์หรือประมาณ สาม เอ็กซ์ สามเท่านะครับ ประมาณสามเท่าในแค่ ไม่กี่วันที่ผ่านมาไม่ถึงอาทิตย์นะครับจากจากวันที่สี่จนถึงตอนนี้ ซึ่งการที่มันจะขึ้นการที่คอยคอยหนึ่งเนี่ยจะขึ้นมาได้สูงมาได้เยอะขนาดนี้ต้องใช้จำนวนเงินมหาศาลเลยนะที่จะเข้าไป ซื้อคอยพวกนี้ซึ่งผม ผมไม่คิดว่าเงินรายย่อยนะเงินรายย่อยหรือว่า คนคนที่เป็นรายย่อยนักลงทุนรายย่อยเนี่ยจะสามารถที่จะปั๊มขึ้นไปได้สูงขนาดนี้นะ นั่นหมายความว่ามันคงจะมีคนที่อยู่เบื้องหลังนะที่จะปั๊มตัวชิบะคอยเนี่ยขึ้นไปแล้วทำให้ รายย่อยเนี่ยโฟโมนะครับแล้วก็เข้าไปเข้าไปซื้อตัวชิบะคอยมากขึ้นนะแล้วทำให้ปั๊มราคาของชิบะคอยเพิ่มขึ้นไปนะ ซึ่งทฤษฎีของผมก็คือว่าคนคนนั้นเนี่ย น่าจะเป็น คนนี้ฮะก็คือ โรบินฮูด นะโรบินฮูดเนี่ยเป็น เป็นแอปพลิเคชันเทรดแอปพลิเคชันหนึ่งที่อเมริกานะไม่ว่าจะเป็น พวก penny stock หรือว่าคริปโตเนี่ยแล้วก็ วัยรุ่นที่อเมริกาเนี่ยก็ใช้แอปนี้ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็จริงๆ Robinhood เองเนี่ย เคยมีข่าวนะเคยมีข่าวเคยมีข่าวที่ ให้หยุดเทรดหุ้นของ GameStop นะครับ ซึ่งมันเชื่อมโยงกับ Shiba Coin อย่างเงี้ยคือจริงๆแล้ว Robinhood เนี่ยมีข่าวลือนะมีข่าวลือมา มาระยะเวลาหนึ่งแล้วแหละที่ว่าเขาจะ list ตัว Shiba Coin เนี่ยเข้าไปอยู่ใน แอปพลิเคชัน Robinhood ของเขาเพื่อเพื่อที่จะเทรดเพื่อที่จะให้คนสามารถเทรด Shiba Coin เนี่ยในแอปพลิเคชันของเขาได้นะครับ ผมเลยคิดว่าอาจจะเป็นไปได้นะอาจจะเป็นไปได้ที่ โรบินฮูดเนี่ย หรือบริษัท Robinhood เนี่ย ไล่ซื้อนะครับไล่ซื้อ Shiba Coin อยู่นะครับไล่ซื้อ Shiba Coin อยู่จะเห็นว่าการขึ้นไปของ Shiba Coin เนี่ยมันมีความมันดูแล้วมันดูมีความไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะมันมีการเหมือนเป็นการปั่นขึ้นนะครับ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ย่อลงมา มีการแรงเทขายแล้วขึ้นไปอีกแล้วก็ย่อลงมานะขึ้นไปอีกแล้วย่อลงมาขึ้นไปอีกแล้วก็ย่อลงมา ผมเลยคิดว่านี่อาจจะเป็นการกระทำของบริษัท Robinhood ก็ได้นะเพื่อที่ เขาซื้อตัว Shiba Coin เก็บไว้เยอะๆนะครับเก็บไว้เยอะๆเก็บไว้เก็บไว้ให้ได้เยอะๆก่อนนะครับซึ่ง Shiba Coin มันไม่สามารถซื้อ โอ ที ซี ได้นะ Over Trade Account มันต้องซื้อที่ Open Market นะครับซื้อที่ ตัว เอ่อ Exchange ต่างๆนะครับทำให้มันสะท้อนมาที่ราคาของ Shiba Coin ได้ชัดเจนเลยนะที่มันวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นนะครับเขาซื้อไปเพราะอะไรนะผมคิดว่าเขาซื้อไปเพื่อที่เวลาที่เขา list ตัว Shiba Coin เข้าไปในแอป Robinhood เนี่ย เพื่อแล้วเขาสามารถที่จะเสริมสภาพคล่องของคอยตัว Shiba Coin เนี่ย ให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วทันทีที่ มันเข้าไปอยู่ที่แอปพลิเคชัน Robinhood แล้วเนี่ย ผมคิดว่า Robinhood อาจจะเทขายก็ได้อาจจะเทขายแล้วอาจจะทำให้ ตัวราคาของ Shiba Coin เนี่ยย่อต่ำลงมาก็ได้นะ ซึ่งคอยคอยอะไรก็แล้วแต่นะที่มันมานิ่งๆแบบนี้นะแล้วก็อยู่ดีก็พุ่งขึ้นไปแบบเนี้ย มันจะใช้เวลาไม่นานนะครับ ที่จะลดลงมาได้ถึงเลเวลเดิมเลยทีเดียวนะมันขึ้นไป จาก มันขึ้นไปประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งนะดังนั้นในตอนมันลงเนี่ยมันลงแรงนะผมคิดว่ามันอาจจะใช้เวลาไม่ถึง วัน สองสาม วันก็ได้ที่จะร่วงลงมาจาก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะลงมาที่เลเวลนี้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ นี่ก็ต้องระวังด้วยนะสำหรับใครที่ ถือตัว Shiba Coin นะ ซึ่งอันนี้เป็นทฤษฎีหนึ่งนะที่ผมคิดว่านี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ทำไม Shiba Coin ปั๊มขึ้นไปอยู่นะแล้วทำให้เงิน retail ต่างๆเนี่ยเข้ามา เข้ามาที่ Shiba Coin นะ แทนที่จะไปที่ Altcoin ตัวอื่นที่มันมี use case ไม่ว่าจะเป็น Ethereum Binance Cardano Solana Polkadot หรือแม้แต่ Dogecoin เองก็ย่อลงมาเหมือนกันนะตอนนี้ หรือแม้แต่ Luna อะไรเงี้ยจะเห็นว่า coin พวกนี้เนี่ย ย่อลงมานะย่อลงมาอย่าง Solana เองขึ้นมาแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองทั้งที่ไม่ได้ fundamental ยังดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทุกๆอย่างยังดีเหมือนเดิมตลาดนี้ตลาด เอ็น เอฟ ที ที่ไป run บน Solana แพลตฟอร์ม ยังคึกคักเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ขึ้นนะครับ มาขึ้นที่ Shiba Coin นะ ซึ่งผมคิดว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลนะที่ทำให้ Shiba Coin ปั๊มขึ้นไปอยู่แล้วทำให้เงินต่างๆเนี่ยมันไหลเข้ามาที่ Shiba Coin โดยการกระทำของ อันนี้เป็นการคาดเดานะโดยการการกระทำของ Robinhood ก็ได้นะอาจจะเป็นการกระทำของแอป Robinhood ก็ได้นะ เอ่ออีกอันหนึ่งก็อาจจะมีส่วนนะที่ทาง อีลอน มัสก์ครับทวิตเกี่ยวกับตัว Shiba Coin อันนี้ก็อาจจะมีส่วนเหมือนกันนะ แต่ผมคิดว่าหลักๆแล้วน่าจะมาจากน่าจะมาจากทาง โรบินฮูดนะครับ ซึ่งจริงๆ ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวมันจะมีทางช่อง Twitter ช่องนึงจำชื่อช่องไม่ได้แล้วเดี๋ยวเขาจะไปสัมภาษณ์ ซี อี โอ ของ Robinhood นะเดี๋ยว เดี๋ยวผมลองไปฟังดูแล้วเดี๋ยวลองเอามาอัปเดตให้ฟังว่า เขาจะ ว่าเขามีแผนที่จะ list ตัว Shiba Coin เข้าไปใน Exchange ของเขาหรือเปล่านะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือมามาโดยตลอดนะ โอเคนะคงเป็นข้อมูลนะจริงสำหรับ Shiba Coin เนี่ยคนที่เป็น founder คนที่ เอ่อ เอ่อสร้าง Shiba Coin ขึ้นมาชื่ออาโยชินะครับ ซึ่งจริงแล้วตัว Shiba Coin ตอนแรกเลยเนี่ยมันออกมาเนี่ย ประมาณหนึ่งพัน หนึ่งพันล้านล้าน coin นะหนึ่งพันล้านหนึ่งพันล้านล้าน coin นะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ย เขาแบ่งให้กับ Vitalik นะ แบ่งให้ Vitalik Buterin นะประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งของพันล้านล้าน coin นะแต่ว่า ตอนนั้นเองเนี่ย ผมเปิดข่าวตอนนั้น Vitalik เองเนี่ย ก็ได้ burn ทิ้งนะได้ burn ทิ้งนะ burn ทิ้ง burn ตัว Shiba Coin ทิ้งเนี่ยเป็นมูลค่าประมาณ หกพัน ล้านเหรียญนะ หกพัน ล้านเหรียญแล้วก็ ส่วนหนึ่งเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าใจเข้าใจว่าตอนนั้นเนี่ยเขาขายไปประมาณ ห้าสิบ trillion ห้าสิบล้านล้าน coin นะของ Shiba Coin เป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดสอง พันล้านบาทเออ หนึ่งจุดสอง พันล้านเหรียญเนี่ยแล้วก็เขาบริจาคให้กับประเทศอินเดียนะตอนที่เกิดโควิดนะ ซึ่งตอนนั้นแล้วก็ที่เหลือเขา burn ทิ้งนะตอนนั้น แล้วก็ผมผมคิดว่าทางยูโรเอ่อ ยูโรชิเนี่ย coin ที่เหลือนะที่เหลือจากการที่เขาส่งให้กับ Vitalik เนี่ยเขาก็ไป ฝากไว้ที่ Uniswap นะเพื่อที่จะเพิ่มสภาพคล่องให้กับ Uniswap นะ แล้วก็หลังจากนั้นมันก็ถูก list ใน Exchange ต่างๆนะแล้วก็ ผมคิดว่าแล้วก็มีข่าวว่า Robinhood จะ list ตัว Shiba Coin ใน Robinhood App นะ แล้วก็ผมเลยคิดว่าอาจจะเป็นโรบินฮูดก็ได้นะที่อยู่เบื้องหลังการปั๊ม ชิบะคอยครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะ ก่อนที่เขาจะไป list ในในแอปของเขานะครับแล้วก็ ให้คนไปเทรดนะแล้วเขาก็จะได้ค่า fee ที่มากขึ้นนะครับ <coughs> โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่ที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้นะยังไงก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวจากการที่ลอง research ลองหาข้อมูลมานะครับ เอ่อยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมคงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ